อ่านคล่องร้องเล่น ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะ ช้างถูกใจ จะว่าง่าย ไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึง จะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไม่ตี เดี๋ยวเราจะมาอ่านอีกรอบกันนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่าย ไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึง จะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไม่ตี